สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่แสบอีกแล้วนะคะ วันนี้แสบจะพาทุกคนมาทำน้ำซุปนะคะ หรือว่าน้ำสต๊อกนะคะ ที่เราเก็บไว้ใช้ในร้านนะคะ แสบจะใช้ผักตามนี้เลยค่ะ และก็วันนี้แสบจะใช้เป็นส่วนของซี่โครงไก่นะคะ สำหรับผักนี่แล้วแต่เลยนะคะ ว่าใครจะเลือกใส่แบบไหนนะคะ แสบก็ตั้งหม้อนะคะ น้ำเริ่มเดือดนิดๆแล้วนะคะ เราไม่ต้องให้น้ำเดือดมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำเดือดมากจนเกินไปจะทำให้น้ำซุปของเราขุ่นนะคะ สีไม่ใสนะคะ แสบก็เอาน้ำประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเดือดมาก เริ่มแรกแสบก็ใส่ซี่โครงไก่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเวลาที่ไก่ลงไปน้ำยังไม่ขุ่นเลยนะคะ เพราะว่าแสบใช้วิธีที่ไม่ให้น้ำเดือดมากนะคะ แล้วแสบก็ใส่ซี่โครงไก่ลงไปเลย ตามด้วยหัวหอมใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นผักที่แสบเลือกใช้นะคะ ตามด้วยแครอทนะคะ และแสบก็จะเลือกใช้ต้นสลาลี่นะคะ ทุกคน เพราะว่าจะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือรากผักชีนะคะ แต่ว่าแสบไม่มีรากผักชีนะคะ ก็เลยขอเป็นต้นผักชีแล้วกันนะคะ มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ ไม่ต้องคนนะคะทุกคน ถ้ามีฟองเราก็ซ้อนฟองออกนะคะ วิธีนี้ทำให้น้ำซุปของเราใสนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ไฟที่มีความร้อนเดือดมากๆนะคะ ทุกคน ถ้าน้ำเดือดมากนี่น้ำซุปของเราจะขุ่นแน่นอนเลยนะคะ หลังจากที่ไก่ลอยขึ้นมาแล้วแสบก็จะปรุงรสนะคะ แสบจะใช้เป็นผงรสดีนะคะ รสไก่ตามด้วยเกลือนะคะ และแสบก็จะเติมน้ำตาลไปด้วยนะคะ ซึ่งน้ำตาลก็จะเป็นส่วนผสมนะคะ ที่ทำให้รสชาติน้ำซุปของเรากลมกล่อมนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ น้ำซุปที่แสบต้มนะคะ ใสมากเลยนะคะ ทุกคน พยายามซ้อนฟองออกนะคะ ทุกคน วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ แสบบอกว่าทุกคนน่ะ ก็สามารถที่จะทำน้ำซุปได้ดีเหมือนกันนะคะ แต่แสบก็อยากจะเก็บเกี่ยวนะคะ สิ่งในครัวที่แสบทำนะคะ ลงมาเผยแพร่ให้ทุกคนนะคะ นี่นะคะ รูปร่างหน้าตาน้ำซุปที่แสบต้มใช้ทุกวันนะคะ แสบจะต้มทุกวันนะคะ ทุกคน เพราะว่าที่ร้านจะใช้วันต่อวันนะคะ แต่ถ้าใครที่ต้มไว้ในจำนวนปริมาณมากนะคะ แสบแนะนำให้กรองนะคะ กรองนำเศษผักเศษไก่ออกนะคะ แล้วน้ำซุปของเราก็จะใสเหมือนเดิมนะคะ สามารถเก็บไว้ได้ใช้สองวันเลยค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก้นครัวที่แสบนำมาฝากทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ